อันนี้คือสลิปปลอมนะคะ อันนี้คือลูกค้า F แล้ว ส่งสลิปปลอมมาทางเพจ
อันนี้เขาอนุญาตให้เรารื้อเองนะคะเรา
วันนี้เบลไม่ได้ไลฟ์นะ เพราะว่าเบลมาจับโจรค่ะ
ทั้งเดือดร้อนกันหมดทั้งลูกน้องทั้งคนงาน
มีหลายคนอยู่นะ
ครบกันหมด
อันนี้คือลูกค้าสลิปปลอมนะ อันนี้นะคะ ทางร้านสลิปปลอมนะคะ
แล้วพี่จะให้ทำยังไงล่ะแล้วพี่จะรับพี่จะ
ลูกค้าขา
เรามาเจอกันสองร้านเนาะ
ชดใช้ยังไงพี่บอกมาสิ
ใช่อันนี้แค่ 2 ล้านนะยังมีอีกอยู่นะ
พี่บอกมาสิ
ใคร
ที่โดนมีใต้เตียงเห็นไหม
น่าจะมีอยู่ใต้เตียงด้วยนะลูกค้ายอดแต่ละยอดของที่ร้านเยอะมากค่ะ
อยู่ตรงไหนพี่หรือออกมาให้หมด
แล้วก็ลายที่ลูกค้าอยากได้
จะให้หนูแจ้งตำรวจไหมแล้วพี่จะไกล่เกลี่ยกับพวกหนูไงพี่จะชดใช้ยังไง
นี่ อันนี้คือสลิปปลอมค่ะ ลูกค้าสลิปปลอมนะ
คืนของมึงได้ครบ
ใคร
ระวังเจอ
ไหม
ที่แนบสลิป
โจรแล้ว
ตั้งแต่มกรา
ปลอมโดนค่ะ
กุมภามีนา
อันนี้โดนมาเยอะเลยลูกค้าค่ะ
เดือนเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่หนูยังไม่ไล่เช็คย้อนหลังอีกนะ
อ่ะเอากี่เฟส
เราขออนุญาตไม่ให้ดูหน้านะคะเพราะว่า
อ่ะ
ขายกี่เฟส
เราก็จะ save ตัวเองด้วยเนาะ
ใช่ใช่
ถามหน่อย
ร้อนอ่ะ
ใช่
พี่อยู่กับใคร อยู่คนเดียวพี่ทำไม่ได้มันต้องมีอีกคน
ใช่ต้องมีคน
พี่อยู่คนเดียวพี่ทำไม่ได้หนูเชื่อเลยพี่ทำไม่ได้พี่ต้องมีอีกคน ถ้าพี่อยู่คนเดียวพี่จะรับผิดชอบคนเดียวไหม บอกมาพี่จะชดใช้ยังไง
อ๋อ
เธอ
โอ้ยขอโทษครับแม่
นี่
อันนี้ค่ะ อยากรู้ว่าร้านไหนขาย
เฟซเฟิร์สเนี่ยใครสั่งบ้าง
อันนี้ อันนั้นพี่ฝากเขาซื้อมาค่ะปาง
ไม่ใช่ครับแม่นี่ไม่ใช่ของเรา
เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันหลายกระปุกขนาดนี้เป็นหมื่นนะ
ใช่
ไม่เขาลดราคาค่ะ
ถ้าลดราคายังไงก็อยู่หลักพันพี่ถ้าพี่ไม่มีตังค์จ่ายเดี๋ยววันนี้หนูเอาครีมพี่ไปนะ
ได้ค่ะ
นี่แล้วก็อันนี้อีกค่ะครีมฟิต รัดคอตัวเองได้เลยนะคะถ้าฟิตขนาดเนี้ย
ปางคอลลาเจนไม่มีจริงๆเหรอ
โอ้ยนี่ครีมเซ็ตของไอ้นี่เลยชาว
หืม
ไหน
อ่า
ได้เลยอ่ะ
ลิ้นฟักเหรอคะโอ้อันนี้ขนมค่ะ อ่ะกูว่าเซเว่นชิดซ้ายนะวันเนี้ย
อืม
อ่ะขนมหมดเลยอ่ะไม่เป็นไรอันนี้มันไม่ใช่ของเราเราอย่าไปยุ่ง
ลายเสือลูกค้าแย่งกันแทบตายลูกค้าดูค่ะ
จ้ะ มาอยู่ที่นี่ค่ะ
ลูกค้าแย่งกันแทบตายสินค้าที่ลูกค้าอยากได้พร้อมโอนพร้อม F อยู่ตรงนี้หมดเลยค่ะลูกค้า
<laughs>
อันนี้คือสลิปปลอมนะคะ อันนี้คือลูกค้า F แล้ว ส่งสลิปปลอมมาทางเพจค่ะลูกค้า
อันนี้เขาอนุญาตให้เรารื้อเองนะคะเราไม่ได้เข้ามาโดยพนักงาน
อันนี้คือมาลื้อในห้องค่ะ
ใช่เพื่อความสบายใจของ
คิดว่าน่าจะเป็นคือน่าจะหลายร้านเหมือนกันที่เราเห็นนะ
ทางเราด้วยนะคะ
เพราะว่าของเนี่ยรู้สึกว่าเยอะเลย
เนี่ย น่าจะเป็นร้านจีบาถะแบบเป็นร้านที่ขายพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าขนมด้วยอาจจะเป็นร้านใหญ่ๆเนี่ยอยากให้ร้านใหญ่ๆเช็คสลิปตัวเองนิดนึงนะคะ
ใช่เพราะว่าร้านใหญ่ๆเนี่ยรู้ว่าเขาเช็คไม่ได้อยู่แล้วเพราะระบบ่เนี้ยมัน
ใช
ไม่เยอะขนาดห เราร้านเล็กๆนะ เรายังโดนอ่ะ
เรายังเจอมาเลย
เรายังโดนนะโดนคือแบบว่า
ของปาง ที่เคยสั่งไหมเอาไหมอ่ะ
ยอด 7,000 ยอด 5,000 ยอด 3,000 อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ
ไม้ ร้านที่ชื่อไม้นะคะไม้ขายส่งนะคะ
อ่ะ มาด้วย
ไม้ขายส่งนะคุณไม้
นี่นะคะของที่แบบว่า
ของคุณลังใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ
F แล้วไม่โอนนะลูกค้า ดูสิดูเอาค่ะ
คนเหนื่อยเราขายถูกแล้วด้วย
เราเททุกอย่าง
แล้วเราต้อง มาตามของตัวเองโดยที่ไม่ได้เลย
อันนี้มาสองเพจนะอันนี้คือสองเพจนะ
ใช่จ้ะ
ที่โดน อันนี้คือสองเพจนะ เพราะว่าเขาตามมาตั้งแต่เดือนที่แล้วค่ะลูกค้าเนี่ย
ทุกคน ไม่ใช่มีแต่ของบริษัทมาปางนะ
มาจนเจอค่ะน่าจะเป็นทำเป็นแบบว่าขบวนการ
เพราะว่ามีผู้เสียหายเพิ่มเติมที่เรารู้จักกันเนาะกับทางเพจมาปาง
เพราะว่า ที่อยู่ส่งไปแล้วน่าจะไปแก้ที่ขนส่งเนาะ
ขนส่ง
ปลายทางใช่ค่ะแจ้งปลายทาง
เพราะว่าปลายทางมันจะไปลงอุดร แต่จริง ๆ แล้วต้องตีกลับมาที่ไซน้อย มาอีกรอบ คือเหมือนกับว่าไปแก้เองอะ่ะ เราไปดูถึงมาดูนะอันเนี้ยดูสิ เนี่ยถุงของเราแต่ใหญ่คือถุงแบบว่า โอ้โห 7,000 5,000ค่ะ ไม่เห็นใจแม่ค้าบ้างเลย
แล้วแบบของเยอะมากคือใช้ทั้งชาติก็ไม่หมดนะเอาจริงๆอ่ะอันนี้เราเอ่ยชื่อร้านไปบ้างแล้วนะเพราะว่าถ้าเราอ่านร้านเข้าไปได้อ่านเลย
ได้ค่ะได้ค่ะเอามาเลยอยู่แล้วค่ะ มาช่วยอุดหนุนคุณน้องนะคะ วันเดือนนี้เดือนเกิดด้วยลูกค้าเจ๊เนี่ยเห็นไหมเราจับโกงได้
ไหนๆก็ฟาดเคราะห์แล้วจัดไป
ฟาดเคราะห์เลยวันนี้เบลฟาดเคราะห์ค่ะ
ลูกค้า
จับได้คือเอฟมาตั้งแต่ต้นปีลูกค้าเพิ่งมาเจอค่ะ